บัติในการฝึกฝนการดำน้ำแต่ตอนที่เชื่อมในน้ำมีเพื่อนสองคนประสบอุบัติเหตุ เรือได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงถังออกซิเจนของพวกเขาก็ติดอยู่เช่นกันทานขัดขืนการคัดค้านและลงไปในน้ำเพื่อช่วยแต่เมื่อกำลังกู้ภัยเรือก็ล่มอีกครั้งชนหมดและทิ้งพวกเขาและขึ้นฝั่งก่อนเหลือเพียงทานเท่านั้นที่อยู่ช่วยเหลือโชคดีที่เขาทำสำเร็จหลังจากเรื่องนี้ซันเดย์ยกย่องแค่คนที่ขึ้นมาก่อนทหารจริงจังคงไม่มีวันได้รับเหรียญตราทุกคนรู้แต่ทุกคนเลือกที่จะเงียบมีเพียงทหารที่ได้รับการช่วยเหลือจากทานเท่านั้น ที่ได้แสดงออกถึงการยอมรับเขา พระเจ้าจะทรงประทานความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่แก่คนแบบนั้นแต่ก่อนหน้านั้น พวกเขาต้องทนทุกข์ก่อนทานไม่โกรธเคืองเขายังคงรอโอกาสที่จะพิสูจน์ตัวเอง แต่สิ่งที่เขารอได้กลับเป็นความตายถ้าเขาทานที่แข็งแกร่งที่สุดก็เช่นเดียวเขาไปที่บาร์เพื่อดื่มแอลกอฮอล์และเพื่อคลายความกังวลแต่ก็สุดท้ายเขาหาจนเจอบาร์ก็บอกว่ามันจะไปแล้วซันเดย์ก็ไม่ยินดีให้เขามาที่นี่และเยาะเย้ยเขาอย่าคิดว่าคุณมีผลงานที่ยอดเยี่ยมแล้ว คุณจะสามารถตั้งระดับเดียวกันกับพวกเราได้หรือคุณคิดว่าคุณเก่งกว่า มาแข่งกันดูเถอะ ดังนั้นทั้งสองคนจึงแข่งขันกัน